เขาชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ชื่อเทียเตอร์
อยู่ห้องไหนคะ
ห้องสี่ครับ
ทำไมไม่ค่อยเห็นหน้าเลยอ่ะ
อาจารย์ไม่มาสอนครับ
หรอ
ครับ
คือว่าเธอไม่ไปเรียน คือว่าไม่มาเรียน
อาจารย์ไม่เข้าอาจารย์ไม่เข้าครับครับ
ทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ตอนนี้ถ่ายรูปครับ ครับโดน
คิดว่าหล่อที่สุดในห้อง
ถ่ายถ่ายถ่ายครึ่งตัวไหม
ไอ้ตรง
กูถือให้กูถือให้
ชื่ออะไรหรอ
ไอ้ของว่ะตัวนี้ก็มึงอีกมาดีกว่าเพชร
ชื่ออะไรหรอ
ไม่ครับไม่
ชื่ออะไรหรอ
เขาถามว่าชื่ออะไร
ชื่ออะไรเขาถาม
ชื่อเทียเตอร์ครับ
หรอ
ครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
แล้ว
ทำอะไรอยู่
อ๋อกำลังทำงาน present ครับหน้าครับ
ทำไมขยันจังเลย แล้วสองคนนี้เหรอไม่ช่วยเพื่อนทำหรอ
present ครับหน้าเร็วครับ
ไม่ช่วยเพื่อนทำหรอคนนี้น่ะ
โอ้อาจารย์อย่าอย่าอย่าผมละอย่าอย่าอาจารย์อย่าอย่าอย่า
ไม่ช่วยเพื่อนทำหรอสองคนนี้ จะไปลง ยูทูบ วันนี้ ห้องไหนคะห้องไหน คนขี้เหร่นะห้องนี้ ห้องไหนหรอ ห้องไหนคะนี่ ห้องไหนเนี่ยห้องไหนหรอ ห้อง ห้องไหนหรอ หน้าลาวๆน่ะห้องไหนหน้าลาวๆน่ะ ห้องไหนลูก ห้องไหน
ห้องห้องหนึ่งครับ ห้องสองครับห้องหนึ่งครับ
อาจารย์ห้องสองถ่ายรูปอะไร
ไม่ได้ถ่ายรูป
อ๋อช่วยกูหน่อย เออ ต่อแล้ว
จะไปลง ยูทูบ วันนี้ DMSU สามศูนย์สี่
จัดใจค่ะจะไปหาจะไปโหลดด้วย
ไปใกล้ๆไปใกล้ๆ ชื่ออะไรเอาใหม่ซิชื่ออะไร
ชื่อเธียเตอร์ครับ ผมไม่เข้าเรียนครับ
ชื่ออะไรคะ
คอปเตอร์ครับผมรอสุดแล้วรอสุด
ชื่ออะไรคะ
ท่านนนท์ ชื่อเธียเตอร์ครับ ผมไม่เข้าเรียนนะครับ ผมชื่อเธียเตอร์หน้าผมจะเป็นอย่างนี้ครับ
ดื้อ ดื้อ ชื่ออะไรคะ
ชื่อปาครับกำลังทำงานครับ
ใจจะไทย บอลอบอลอไทย
จะทายทอดบอลอทายผมมา
ชื่ออะไรเจ๊ เจ๊ชื่ออะไรคะ
ชื่อจริงครับ
ชื่ออะไรคะ
อาจารย์อาจารย์ เป็นวิดีโอ รักนะจุ๊บ
DMSU สามศูนย์สี่ นะตอนเย็น
เขียนว่าอาจารย์อาจารย์อาจารย์
ตามไล่หน้ากาม
เราไม่มีเช็คห้ามีหรอ